ตัวเน้นใส่หนักหนึ่งตัวนี้ครับเราไปกันที่ฟุตบอลเดนมาร์กครับนัดเปิดลีกนัดแรกครับทางด้านลิงบี้ครับจะพบกับโคเปนเฮเกนในเวลาเที่ยงคืนครับสวัสดีครับอยู่กับผม Tong Icardi อย่างเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลเมื่อเช้านี้ครับใครที่อยู่หน้าไลฟ์สดกับผมครับก็ทั่วเหมือนทุกวันครับเจอกับผมทุกวันอยู่แล้วนะสำหรับฟุตบอลรอบเช้าครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ท่านใดที่อยากจะอัปเดตข้อมูลฟุตบอลสดไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว VIP ครับหรือว่าชุดโครงการครับไปตามกันได้ที่ทางเข้าหน้าช่องของผมนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มาครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านลิงบี้นะครับชนะ1เสมอ1แพ้3ครับต้องรอลุ้นว่าเกมนัดแรกวันนี้ครับพวกเขาจะงัดฟอร์มเก่งออกมาได้หรือเปล่านะส่วนทางด้านทีมเยือนโคเปนเฮเกนครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมวันนี้นัดแรกของพวกเขาครับจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับทางด้านโคเปนเฮเกนนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมวันนี้ครับเจ้าบ้านลิงบี้นะครับในเกมวันนี้พวกเขาต้องรอเช็คความฟิตทางด้านแม็กนุสเยนเซ่นนะครับกองหลังตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าครับ แถมฤดูกาลนี้เขายังเสียดาวซันโวของทีมอย่างทางด้านอันดี้กูดยอเซ่นครับที่เพิ่งย้ายทีมออกไปด้วยครับแต่ยังมี2กองหน้าตัวหลักครับที่พร้อมจะเป็นตัวหลักในฤดูกาลนี้อย่างทางด้านแซวาแม็กนุสซันครับและทางด้านเฟเดริกกิสเคียนะครับ ด้วยการจัดทัพในวันนี้ครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-3 โดยส่งทางด้านวิลลี่คูมาโดครับกับทางด้านเฟเดริกกิสเคียและแซวาแม็กนุสซันครับเป็น3ประสานในแดนหน้าครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนครับสภาพความพร้อมในวันนี้ครับพวกเขาจะขาด4กองกลางอย่างทางด้านแอเลียสเยเลสครับแล้วก็แอเลียสอาซูซี่แล้วก็วิลเลียมเคมครับและทางด้านลูนี่บัสกี้นะครับซึ่งไม่มีรายชื่อทั้ง4ผู้เล่นคนนี้ครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ได้ลงเล่นในวันนี้แน่นอนครับ ส่วนทางด้านการจัดทัพครับคาดว่าน่าจะมาระบบแผนเกมของเขาครับ 4-3-3 ครับโดยส่งทางด้านจอร์แดนลาสันครับประสานงานกับ ออลลี่ออกัสซันนะครับแล้วก็ทางด้านโมฮัมเหม็ดเอลยูนุสซี่ครับเป็น3ประสานในแดนหน้าสำหรับโคเปนเฮเกนนะครับ ซึ่งภาพรวมของเกมวันนี้ครับเจ้าถิ่นลิงบี้นะครับผลงานในซีซั่นก่อนครับต้องเล่นเพย์ออฟในโซนตกชั้นครับแต่พวกเขายังทำผลงานได้ดีอยู่ครับดีพอที่จะอยู่ในบนเวทีของลีกสูงสุดต่อไปนะครับนะแล้ววันนี้ครับเขาลงเล่นแมตช์แรกประจำฤดูกาลครับก็เจอของแข็งอย่างทางด้านโคเปนเฮเกนครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับเป็นงานหยาบสำหรับพวกเขาแน่นอนครับ แน่นอนว่าโคเปนเฮเกนครับต้องการลุ้นแชมป์ต้องการลุ้นคว้าแชมป์ลีกเหมือนเคยเหมือนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งแถมการเจอกัน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเป็นโคเปนเฮเกนครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด5เกมครับดังนั้นจากแฮนดิแคปที่เปิดมา1ช่วงตัวครับบอลแพ้ทางกันแบบนี้ครับดูได้ไม่ยากครับยังไงโคเปนเฮเกนก็น่าจะประเดิมเกมแรกได้สวยแน่นอนครับและก็น่าจะข้ามกำแพงแบบ 100% ครับพี่ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องใหม่ของผมครับหรือว่าใครนะครับที่กำลังมองหาคลังข้อมูลฟุตบอลสดตัวเน้นตัว VIP ครับหรือว่าชุดโครงการนะครับพี่ไปตามกันได้ที่ทางเข้าหน้าช่องของผมครับผมได้แปะไว้แล้วเนาะฝากเอาไว้ด้วยครับ